ขึ้นไป
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง มันระบบน้ำหยดนะครับผม ก็สิพาท่านผู้ชมไปชม สายน้ำหยดนะครับผมว่า ระบบการต่อหรือว่าต้องใช้แรงดันน้ำแบบใดนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปชมนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับผม ก็ มันแปลงนี้นะครับผม ก็ได้ปลูกวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผม เริ่มลงดินนะครับผม ก็ มื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับผม มีนาคมนะครับผม ก็ประมาณยี่สิบกว่ามื้อครับผม ก็ ก็ระบบน้ำก็ประมาณนี้นะครับผม สาย สองนิ้วนะครับผมพี่สองนิ้วครับผม ก็ มันนี่ก็เป็นมัน ห้วยบงเก้าศูนย์ครับผม ห้วยบงเก้าศูนย์ ก็ปลูกแบบแห้งๆนะครับผม ฝนตก บ่แห้งครับผมแต่ว่า ก็พ่อไถได้นะครับผมน้ำพุน้ำหยังไก่แก่นนะครับผม ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมแทบจะบ่มีคู่นะครับผม พ่อเพิ่นขึ้นคู่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ ลงใส่สายน้ำ ก็ปลูกก็เกิดนะครับผม ก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกำลังส่งน้ำครับผม พื้นที่ แปลงนี้ก็ ประมาณยี่สิบไร่ได้นะครับผม ผมสิว่างพี่เป็นสองส่วงนะครับผม แบ่งครึ่ง นะครับผมเพราะว่ากำลังน้ำ กำลังน้ำจากหัว ว่าวสามนิ้วนี่มันทรงระยะ ระยะทางน้ำนี่ได้ ได้บ่ไกลนะครับผม ผมก็เลยต้องมาแบ่งครึ่งแล้วก็ ใส่ว่าวทั้งสองข้างนะครับผม ฝั่งข้าง ตีนไห้นะครับผมก็เป็น น้ำอีกสายหนึ่งมา เขามาหาว่าวตัวนี้นะครับผม ไล่เขามาหาว่าวตัวนี้อีกนะครับผมเพราะว่ากำลังน้ำก็ยังเสมอต้นแล้วเสมอปลายนะครับผม แล้วก็ ฟังฟังข้างนี้ก็เป็นมันเป็นพื้นที่ค่อยนะครับผม เลยก็เลยต้องได้ใส่ใส่ว่าวสองทางแล้วก็เดินหน้ามากลางนะครับผม ก็ ส่วนฝั่งนี้ก็ ก็ว่าวว่าวตัวเดียวนะครับผมเดินเดินตรงไปเลย เพราะว่าพื้นที่ก็ ก็ต้องอยู่ว่าพื้นที่พร้อมนะครับผม พื้นที่เรียบ พื้นที่เป็นลุ่มเป็นโน่นนี่สินะครับ ก็อยู่ที่พื้นที่พร้อมนะครับผม ก็พี่น้องผู้ใดสนใจ ที่เฮ็ดมันน้ำหยดนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้เลยว่าให้รายละเอียดครับ ท่านผู้ชมนะครับผม ว่าลงทุนหลายปานใดนะครับผม ก็ว่าวนี่ก็ สั่งมานะครับจาก Lazada หรือว่า TikTok นะครับผม ว่าวนี่ก็ถือตัวประมาณตัวละสามบาทสามบาท สามบาทประมาณสามบาทกว่านี่ครับผม ครับ ก็ ก็สาย สายเตรียมน้ำนะครับผมระยะสามสิบเซนนะครับผมก็ อยู่ที่ม้วนละ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม ระยะมันของเฮานี่ก็สิปลูกอยู่ที่ หกสิบเซนนะครับผม ก็ใส่คนงานมาเพราะว่า ผมลงระบบน้ำใส่เตรียมน้ำหมดนะครับผม แล้วก็ผมก็ใส่ ผมก็ใส่น้ำดันน้ำมาแล้วก็ กะว่าเตรียมน้ำยศตรงไหนก็ ก็สลับซ่องนึงนะครับผม ก็เป็นหกสิบเซนพอดีนะครับผม ระยะก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ เวลามาสูบก็ต้องมาเช็คสายหัวสายอย่างนะครับผม ก็มีหนูกัดแน่ บางที่ก็มานะครับผมมาหาแลนเหล่นแลนอย่างเกาะสายนี่ได้นะครับผม ก็มีใหญ่ครับผมใหญ่ แล้วก็พี่ใหญ่ครับผมมา แล้วก็พ่อก็อยู่ทางผมนะครับผม เพราะว่าไฟ ไฟข้างล่างอย่างนะผม พื้นที่นี่ก็สิประมาณจัก เกือบสิบไร่นะครับผม ก็สิใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับผมในการหยดน้ำนะครับผม แล้วก็สิมา ก็สิมาฟังไฟทางเทิงนะครับผม ไฟทางเทิงพี่นะครับผม ว่าไงแบ่งสองทางนะครับผมใส่เวลาสูบอยู่ก็อยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมกับพ่อนะครับผม เพราะว่ามันเฮามันอายุมันก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่ามื้อนะครับผม ก็คือมันกับบ่ทันได้ต้องการน้ำหลายถึงกับ ต้องขนาดต้องสูบใส่ สองสามชั่วโมงนะครับผม ก็สูบใส่แค่ สามสิบนาทีก็ กับพ่อนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ฝากไปถึงผู้ที่เขามาชมใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลง คลิป อายุของมันนะครับผมให้ชมนะครับผม ว่าอายุ อีกประมาณจัก สองสามอาทิตย์นะครับผมก็สิพา ท่านผู้ชมมาชมมาครับว่าการเจริญเติบโตของมันเท่านี้มันมันมันก้าวกระโดดขึ้นมา รวดเร็วซ้ำไหนนะครับผม อันนี้พ่อไม่ได้ห้องพื้นนะครับผม แปลงนี้ไม่ได้ห้องพื้นครับผม ผมลงมันน้ำหยดอยู่ที่ ประมาณห้าสิบไร่นะครับผมปีนี้ครับผม ก็เพื่อผมตัดอ้อยออกนะครับผมเนาะมัน มันทีไกลไกลน้องครับผม เดี๋ยว ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะผมไปชมอีกแปลงนะครับผม ก่อนอื่นก็ผมสิขอ เอาแปลงนี้เป็นแปลง A นะครับผมแปลงไงครับผมแปลงนี้ แปลงยี่สิบไร่นะครับผม เป็นแปลง A ครับผม แล้วก็มันมี มันมีน้ำหยดอยู่สามแปลงครับผม ก็มันก็จะเป็นแปลงแปลงแปลงนี้เป็นแปลง A ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแปลง B แปลง C ครับผม มีอายุมันแปลงนี้นะผมเป็นอายุมันมันที่อายุหน่อยก็มูนะผม ยี่สิบกว่ามือครับผมไอ้มัน สามสัปดาห์ครับประมาณสามสัปดาห์ครับผม ก็ถือว่าเกิดดีนะผมก็ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกำลังน้ำนะผม เครื่องส่งน้ำ ว่า ผมใส่ปั๊มจังไดนะผม อันนี้ผมก็ใส่เครื่องรถไถครับผม รถไถใหญ่ครับผม ตัวสร้างกำลังดันครับผม เดี๋ยวผมจะพา ไปชมต้นกำลังน้ำครับผม ต้นทุนนี่ก็ พูดถึงว่า เตรียมน้ำ ก็ กับราคามันก็พ่อพ่อพ่อลงทุนนะผม ราคามันทางผมจากกาฬสินธุ์ครับผมก็ตอนนี้ก็ขยับมา แปลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่สามบาทสี่สิบนะครับผม กับเมื่อวานผมก็ไปขายให้นา เพิ่นนู้นครับผมก็ได้ราคาอยู่ที่ สามบาท เจ็ดสิบ กับสามบาทหกสิบห้านะครับผม ก็ราคามันก็น่าสนใจครับผมน่าลงทุนครับผม ก็เลย ก็บ่ซื้อว่าเสี่ยงครับผมก็ ก็มีความหวังครับผม ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะได้กำไร นี่อยู่นะครับ ก็มันแปลงนี้ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ หกเจ็ดเดือนนี่นะครับผม เดี๋ยวจังใดก็สิพา เดี๋ยวก็สิ ลงคลิป ให้ท่านผู้ชมชมนะครับผม ว่ามันในห้องมันสิ จะเลื่อนเติบโตแบบใดรวดเร็วแบบใดนะครับผม อยู่นี่กับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดมีนานะครับผม เดี๋ยวถ้ามันมัน จักหน่อยผมก็จะมา ถ่ายท่านผู้ชมชมนะครับผมว่า มันน้ำหยดนี่มัน ใช้เวลา ทำนี่ทำนี่ระยะเวลาเดือนหนึ่งสองเดือน การที่เลื่อนเติบโตมันรวดเร็วแบบใดนะครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ชมต้นกำลังน้ำนะครับผม เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยินจังใดนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจ กำลังน้ำหรือว่า ปั๊มส่งส่งน้ำครับผม ในไหนก็เข้ามานะติด ก็ถ้าเข้ามาในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดอย่างดีนะครับผม ปั๊มนี้ครับผมผมใส่ปั๊มบิ๊กจอนนะครับผม สามใบพัดครับผมตัวนี้ ผมใส่รถไถครับผม ปั่นนะครับผม ตัวหลักๆก็คือผมใส่โมเล่นะครับผมโมเล่ใหญ่ครับผม คือมันสามารถทดกำลังนี่ได้นะครับผม ส่งกำลังรอบสูงครับผมไปยังไปไปยังปั๊มครับผม โมเล่อยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดนิ้วครับผมโมเล่ โมเล่ตัวนี้ครับ ยี่สิบแปดนิ้ว ตามที่ผมสูบมานี่กับประหยัดนะครับผมเพราะว่ารถมันไม่ค่อยได้เร่งนะผมถึงสิใส่เครื่องยนต์ใหญ่ก็จริงนะครับผม อย่างนี้ผม สูบใส่นี่ก็สิ มันเบิดบ่พอสองร้อยหรอกครับผมเพราะว่าผมเติมมาพันหนึ่งผมสูบใส่นี่หลายแปลงนะครับผม ก็พอนี่ บางที่ก็ตกใจว่าเอ้าน้ำมันนั่นคือยังคือเก่าอยู่ ว่าได้เติมบ่ได้เติมบ่ก็ได้บอกกันนี่นะครับผม เพราะว่ารถมันอยู่ที่รอบเบาอยู่ที่ประมาณ รอบประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับผมรอบรอบเครื่องครับผม คือแทบจะบ่ได้เร่งให้นะครับผม รอบเครื่องครับผม มันก็คุ้มนะครับผมกับ เครื่องง่ายๆแล้วก็สามารถ ส่ง กำลังน้ำไปทั่วให้ได้ ประมาณเจ็ดแปดไร่พร้อมๆกันนะครับผม ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับผม อันดับแรกเขาก็ ใส่สายส่งธรรมดานะผมออกมา เข่าสามทางนะผม เข่าสามนิ้วนะผม และแยก แยกสองนิ้วไปสุด สุดหัวให้นะผมสองนิ้ว เบ้าสองนิ้ว แล้วก็ท่อเมียนเขานะผม ท่อเมียนสามนิ้วครับผม เดินมาพี่นะครับผม ส่งกำลังมา ข้อดีก็คือ ถึงเวลาสิมาสูบนะผมก็มาผู้เดียวก็ได้นะครับผม มากับต่อสายก็สูบเลยนะครับผม ก็สตาร์ทเครื่อง โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมตะกี้ผมก็ใส่ก็พอก็ใส่แล้วแต่ปิงเกอร์นะผม อ่ามาก็มาเขา สามนิ้วมานี่ก็มาแยกสามทางครับผม ออกสองนิ้ว สองนิ้วไปใส่นี่นะครับผม คือก่อนอื่นผมก็สิ บอกนะครับผมว่า ว่าวทรงสามนิ้วนะครับผม ว่าวทรงสามนิ้วนี่ ถึงกำลังน้ำเขามันจิตสูงหรือว่าซ้ำไหนก็สร้างนะครับ คือในสายน้ำ สายน้ำมัน ว่าวว่าวสามหุนนะครับพี่น้องอันนี้ผม อันนี้มานะครับผมอันนี้ว่าวว่าวว่าวสามหุนนะครับผม คือมันที่ส่งน้ำได้แค่กำลังส่งน้ำนี่ได้แค่บ่เกินประมาณ สูงสุดเลยผมว่าประมาณ ถ้าพื้นที่ราบๆนะผมก็สิประมาณร้อยเมตร ถ้าท่านผู้ชมผู้ใดทุนแบบจะไปเฮ็ดนะครับผมว่า เกี่ยวสายเดียวเลยนี่สองร้อยเมตรนี่ครับผมก็คือมันให้กำลังน้ำบ่ทั่วถึงนะครับผม เกิดต้นสายอาจจะไหลแห้งนะครับผมปลายสายนี่ปลายสายอาจจะ เจ็ดระยะเจ็ดสิบเมตรไปหาสองร้อยจังซี่นะครับผม กำลังน้ำเขามันจะอ่อนนะครับผม ก็คืออันนี้ผมก็อยาก มันเป็นประสบการณ์ของผมนะครับผมเนาะแต่กี้ก็กลับมาหันได้มีความรู้เรื่องนี้นะครับผมเนาะ กลับมาเห็นกับพ่อกับปีกายกับเฮ็ดนะครับผมก็ได้ลองผิดลองถูก ก็มาปีนี้ คือผมจะให้เดินสายในสายประมาณร้อยเมตรครับผมเตรียมน้ำผมจะให้แค่ประมาณร้อยเมตรเพราะว่าว่าวสามหนนี่สามารถแม่นที่ล่าง คือว่ากำลังน้ำมันออกได้แค่นี้แค่สามหนนะครับผม มันไม่สามารถสร้างแรงดันให้น้ำหยดนี่หยดได้ระยะสองร้อยเมตร ขึ้นไปจังซี่มันก็บ่ได้ครับผม ผมเอาแค่ระยะประมาณร้อยเมตรครับผมก็คือน้ำไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับผม ก็คือผม เมื่อกี้นี่ก็อยู่กับพื้นที่อีกนะครับผมพื้นที่ห้องบ่เรียบหรือว่าพื้นที่ห้องขึ้นสั้นจังซี่ก็ยิ่งไปกันง่ายนะครับผมเนาะ จังซั่นมันก็ต้อง เดินระบบน้ำไปไม่ได้ที่สูงสินะครับผมเนาะอันนี้พี่น้องพี่น้องก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าในพื้นที่ราบนี่นะครับผมเนาะ ผมสายน้ำสามหนนี่ผมอยากให้ระยะอยู่ที่ประมาณ ร้อยเมตรครับพ่อ ร้อยเมตร ระยะห่างของสายเตบนี่ก็อยู่ที่สามสิบเซนนะครับผมเนาะ มันก็สิได้อยู่ประมาณร้อยเมตรครับผม เพราะว่ากำลังน้ำที่ออกจากท่อว่าวสามหนนี่มันจะได้อยู่แค่นี้นะครับผม นี่ก็เป็นมันชุด ปลูกนี่มันก็สีเขาสี่เดือนแล้วนะครับผมพวกนี้ครับผม ก็พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมก็ ลงทุนหรือว่านี่เฮ็ด ก็ ผู้ใดบ่เข้าใจอยาก ได้ความรู้จาก ว่ามันต้องต่อต้องหยังแบบใดนะผม ก็ให้พี่น้อง ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็สิถ่ายรูปเลยว่า อันนี้โฮซ้อมันก็ใส่โฮซ้อจอนะครับผมเนาะ โฮซ้อขนาดมันจักมิลนี่จัก จักมิล ศูนย์จุดสี่ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ครับ ผมเจาะตัวนี้ ศูนย์จุดสี่ มิลแล้วก็สายยางซุปนะครับผม ถ้า ท่านผู้ชมผู้ใด อยากรู้ผมก็สิถ่ายเบิ่งนะครับผมก็ นี่มาในคอมเมนต์นะผมว่าขนาดโฮซ้อเจาะทอนี่มันขนาด จักมิลนะครับผม ก็ อันนี้ก็คือเดินท่อเมนมา ตัวนี้มาพี่ก็มาแยกพี่นะครับผม มา มา มาแยก ก็มาแยกว่าว นี่นะครับผม แยกสามทางที่ ไปฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ ก็มาพี่อีก ก็มาแยก สามทางสองนิ้ว แยกไป แยกไปฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ไปลัดกันกับฝั่ง ฝั่งทางผมนะครับผม ก็ ต่อมาลัดกันแล้วก็ ต่อไปฝั่งทางพี่น้ำแล้วก็ ไปทางหัวส่วนผู้น้ำนะครับผม ตัวนี้พ่อเพิ่นได้พ่อนะครับผมมันจะได้เริ่มไล่ปิดว่าวนะครับผม พ่อแล้วเพิ่นเพิ่นว่าสามสิบนาที ก็คือมันเฮาอายุมันเฮามันบ่ทันอันนี้นะครับผม ก็ ใส่สามสิบนาที แต่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะเออเพิ่มขึ้นมาสี่สิบห้าสิบนาที แต่มันมันงาม ประมาณนี้นะครับผมก็สิใส่เป็นชั่วโมงก็ใส่ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ใหญ่ก็คือมันต้องการน้ำหลายนะครับผม ก็ ฝากถึงผู้ที่เขามาชมใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผม ก็ถ่าย ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมจนฮอดมือกู้นะครับผมว่า หัวมันเฮามันน้ำหยด อายุมันก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่ หัวมันสิซ้ำใดนะครับผม ผู้พี่น้องผู้ที่อยากลงทุน บ่ทันมั่นใจว่ามันลังเลอยู่มันสิได้มันสิขาดทุนนี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ล่อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมว่ามัน ได้กำไรได้ผลผลิตต่อไรจักตัน มันเจ็ดเดือนนะครับผม ก็เป็นข้อยืนยัน ให้ท่านผู้ชมได้มั่นใจนะครับผม ครับอย่างนี้คือวันในร่องพื้นนะครับผม คือดินพ่อปลูกอ้อยมานี่มัน สี่ห้าปีแล้วครับผม อันนี้พ่อก็ว่าใส่ปุ๋ยทางใบแล้วก็ ก็สิรอฝนนะครับฝนปลายเดือนนี้ครับ พยากรณ์อากาศก็ว่าสิมีฝนมานะครับผมเนาะ ก็จังจะได้ไถกบ นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ย้ำนะครับผมกับผู้ที่เขามาชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ